ไม่ได้ลูกแต้มจิ้มมาเลยแต้มไปเร็ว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 เดินขึ้นมาเลยให้เลยให้เลยให้
ดูฝั่งนู้นด้วยดูฝั่งนู้นด้วยดูฝั่งนู้นด้วย
โอเคนั่นแหละ ดีมาก ชุด โอเคไผ่เดินขึ้นไปชิดเบอร์65เลยไผ่ ชุด หาจังหวะยิง เดินหน่อยเดินหน่อยดีมาก connect connect จับแล้วจ่าย connect ไป turn turn ภูมิ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุก เดินต่อเตอร์เดินต่อ
เราเล่นได้เล่นได้เลย
โอ้โหจบ
จบสกอร์
เล่นไปก่อนวินวินแทงเลยทิมเลยทิมไปเลย จบให้ได้วิน เปลี่ยนวิน อย่าให้ตกเก็บให้ได้ดีมาก เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อ จบเลยภูมิ ดีมากโต้ หลัง keeper keeper ตรงด้วย ติว ติวโอ้
ตรง
นี่ชอบเดี๋ยว
ตรงนี้นะ ไม่แข็งเลยเขาไม่มีอาวุธอะไรที่จะทำร้ายเราได้
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อโต้ตัวหลังโต้ keeper keeper ภูมิไม่ได้คือหลังไม่ได้คือหลัง support หน่อย ไป turn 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 แตะ
สวยเรียบร้อย
ติวติวติวดึงออกติวโอเคแค่นั้นเอง ไปเลยดีพี่ติว
โอเค
ถึงโต้ดีมากเดินต่อเดินต่อแต้มเดินต่อแต้มโอเคโอเคหน้าบอล ดีมากแต้มแต้มสายแต้ม
ก็ยังเอาให้ได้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 
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
เอาหน้าเป้าติวเตอร์
เดี๋ยวต่อเร็วเดี๋ยวต่อ
ตาม วิน
ดีมากวิน
วินตาม
5778แฮล14แตง20
ไปแต้มเร็ว3 ต่อ 3 3 ต่อ
14 14 14 14 เออ
เอาตามตามเอาเลย สวย
ให้เอิร์ธมาเล่นฝั่งซ้าย ได้แล้วเอิร์ธเขาเตะแล้วน่ะออกขวา ดีมากโต้โต้มาเลยโต้โต้
เข้าไปเลย
แทงไป
เอาดิวิ่งฉีกมาดิ วิ่งฉีกมา
ออกก้า ไปต่อ
หาพื้นที่
โอมโอมดึงออกมาดิโอมโอม
โอ้ตัดแกนตัดแกนตัดแกน
แต้มแต้ม
อย่างเงี้ยเอาวิ่งดิวิ่ง
เฮ้ยเข้า หน้าโอมข้างหน้าโอม
ดูเปลี่ยนแกนเปลี่ยนแกนได้
โอมวิ่งตัดมาข้างหน้าดิครับวิ่งไปข้างหลังเขาก็ให้ไม่ได้สิ
ไปดูแกนขวาดูแกนขวา ไปสิวิ่งสิเอิร์ธดันขึ้นมา
อืม
ไว้
ไปเร็วกว่าเร็วกว่าอยู่แล้วไปไหนไปไหน
ไปไปไป ไว้เอิร์ธ
เดินเลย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 เดินเดิน